เดี๋ยวพามากินก๋วยเตี๋ยว30 บาท นี่ ซอยนี้ซอยอะไรนะพี่นุ้ย อยู่ในซอยกรมป้อมค่ายนะครับ นี่เป็น อันนี้เรียกว่าอะไรพี่นุ้ย ต้มอะไรนะ
ตลกที่ไหน
เกาเหลาเครื่องในก็มี ราคาเริ่มต้นที่30 บาท ตักน้ำแข็งให้ลูก กุ้งกรอบก็มีถ้วยละ20กับ30นะ ที่เป็นหมี่เหลืองน้ำ ใช่ไหมพี่นุ้ย
มีเหลืองน้ำพิเศษ
หมี่เหลืองน้ำพิเศษพิเศษเท่าไหร่ครับ
50
50 บาท ที่นี่เขาจะประณีตเรื่องหมูผัดช่อมาก ที่เด็ดหมูผัดช่อ ไปแล้ว
รออะไรซีอิ๊วน้ำ
น่าลืมบอกไปร้านพี่เขามีรับออกงานด้วยนะ ในตัวเมืองชลบุรี ใช่ไหม
ไปทั่วหมดแหละ
ไปทั่วหมดเลยระยองก็ไป ราคาโทรมาคุยกันได้มิตรภาพนะครับ นี่แบบนี้30 บาท เดี๋ยวผมเอาเหลืองต้มยำ กินไม่เป็นกินอย่างเดียวมีเหลืองต้มยำ <laughs> มาทีไรกินแต่มีเหลืองต้มยำกินเป็นอยู่อย่างเดียว
จัดไปเสร็จ
ถึงแกะร้านไม่เสร็จเลย
มาเอาไปออกงานมา2 วันไง
อ๋อไปออกงานมา2 วันติดเลย นะแล้วก็จะมีกุ้งกรอบกุ้งกรอบชามละถ้วยละ20ชามละ30ใช่ไหม มันขับรถกันเร็วจัง นี่เป็นเครื่องเย็นตาโฟ นี่30 บาท นะอยู่ในซอยกรมป้อมค่ายเลยนะครับ เข้ามาก็สามารถจอดรถข้างทางแบบนี้ได้เลย แถมเกี๊ยวกรอบแผ่นใหญ่ๆโอ้ยังไม่หมดอีกใส่อะไรนักเนี่ย
มันลมมันแรงอ่ะนิ่มหมดเลย
อันนี้เป็นกุ้งกรอบ นี่น่ากินน่ากิน นี่มาต่อเส้นเล็กโฟ อันนี้เป็นชามละ30 บาท นี่ ไปแล้วโอเคใครจะมานะครับอยู่ซอย กรมป้อมค่ายนะปักหมุดมาที่ซอยกรมป้อมค่ายได้เลยนะครับนะเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แนะนำให้เลยว่าอร่อยมากโอเคเดี๋ยวลาไปก่อน